เอา สวัสดีย่ามกินข้าวแลงแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ย่ามกินข้าวแลงแล้วสวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศก็ยังร้อนอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าว ขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์เนาะค่ะเนาะ ที่ส่งแนวทางมาครบล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมามาครบล่างห้าตัวมาสองตัวเข่าหนึ่งเจ็ดเต็มเต็มมาแล้วนะคะ จากอาจารย์ อ่ามาครบล่างนนบุรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นนบุรีมาครบล่างอ่ะ ปล่อยออกไปแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี ขอมาหลายงวดแรกเนาะค่ะนี่งวดที่สอง จะเดินต่อหรือไม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับมาครบล่างของอาจารย์นนบุรีของเพิ่นแน่นอนมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะแม่ครัวลงไปแล้วค่ะเมื่อกี้นี่ค่ะตามเบิงเด้อค่ะพี่น้องตามเบิง มาบานนี้ล่างมาแล้วห้ามาเอาบนบานนี้ บน พี่น้องวิ่งบน โตวิ่งโตแล่นรู้สึกว่า น่าสนใจน่าติดตามมากเพราะว่าหน่อยโตมากค่ะพี่น้อง บนคือบนล่างคือล่าง ช่องแม่ครัวบ่มีบนล่างน้อยมากค่ะพี่น้องมีแต่ห่างน้อยมากคำว่าบนล่างนี่น้อยมากค่ะพี่น้อง แยกออกไปคำว่าเป็นล่างคือเป็นล่าง บนคือเป็นบน คือกันกับ อาจารย์ผู้นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งบน อันนี้บ่เกี่ยวกับล่างค่ะพี่น้อง ถ้าออกล่างถือว่าผิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของเพิ่นสายบน วิ่งบนอย่างเดียวของ ของไผพี่น้อง บ่ไก่บ่ไก่พ่อไก่บินตก ของคนหนองหานพี่น้อง เลขหนองหานดังพี่น้องช่วงนี้ แนวทางของหนองหาน อุดรนี่ดังมากเด้อค่ะพี่น้องเด้อเด่นตัวไหนมาตัวนั้นพี่น้อง อันนี้คือกันเพิ่นเป็นแนวทางอันนี้คลิปแรกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคลิปล่างเมื่อกี้นี่เป็นเป็นคลิปที่สองแล้วค่ะคลิปแรกกับเข่าหนึ่งเจ็ดเต็มเต็มเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับมาครบล่างของอาจารย์นนทบุรีอ่า เอฟ ซี ขอมาลายแม่ครัวตามแน่ตามแน่แม่ครัวประกาศหาอยู่สองมือสามมือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับอาจารย์นนทบุรีมาครบล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ออกไปแล้วอ่ะ เอฟ ซี ขอมาหลาย อันนี้คือกันพี่น้องช่องของแม่ครัวนี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างไม่ต้องปะปนกัน เพราะว่า อ่า เอฟ ซี เข้ามาบนล่างไปกลับนี่พันสีหลายเนาะค่ะพี่น้องแม่ครัวก็เลยขอขออาจารย์แต่ละคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันคนเพิ่นว่าแยกได้กับพ่อแยกก็คือแยกเนาะค่ะรุดก็ให้รุดไปเลย เข้าก็คือให้เข้าไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือกันกับอาจารย์ผู้นี้ล่ะคนหนองหานนี่ตอนนี้พี่น้องพี่น้องหูข่าวบ่ว่า แนวทางของคนหนองหานนี่แต่ว่าสิเป็นอาจารย์ไหนเลขหนองหานดังมากค่ะพี่น้องถือมาแล้วสิบงวดได้ยินข่าวว่า อันได้ยินข่าวว่าจังซี่ล่ะ แม่ก็ได้ยินข่าวว่า อ่าเลขออกยามได้ไปซื้อทองไว้เท่าละสิบบาทพะนะ อันเพิ่นเว้าสู่แม่ครัวฟัง เพิ่นเว้าสู่แม่ครัวฟัง แม่ครัวก็เลยฟัง ฟังไว้พี่น้องแม่ครัวฟังไว้ ปานี่ อ่ะคนหนองหานนี่ เพิ่นเด่นบนมา แต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกตัว ตัวเลขแนวทางเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบอกตัววิ่งตัวแล่นมาแต่ว่ามือประกบคู่เพิ่นสิมีให้เฮาบ่กะก็ยังบ่รู้คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าของเพิ่นบ่รู้จักเที่ยเพิ่นว่า เพิ่นคุยกับแม่ครัว สิบงวดยี่สิบงวดก็สิยืนยัดอยู่จังซี่สองตัวมาตัวมาให้เห็นเพิ่นว่า สำหรับคนหนองหานอันนี้เป็นคลิปแรกนะคะพี่น้องที่แม่ครัวได้มาลงนี่พี่น้อง ต้องเข้าใจว่าอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิว่าเอ้า คือบ่มีคลิปเก่ามาให้เบิ่งแม่คือบ่เป็นตัวอย่างบ่เพิ่นบ่เฮ็ดไลน์มาให้แม่ครัวเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดไลน์บ่เป็นพี่น้อง แม่ครัวก็เฮ็ดไลน์ไปหาเพิ่นบ่เป็นคือกัน ก็เลยได้แต่คุยกันพี่น้องเอาคุยบ่คุยก็ตามเว้าจังไดก็ซา อันนี้เป็นคลิปแรกให้พี่น้องเอาไว้พิจารณาก่อนบ่เป็นหยังมักกะจังค่อยจัดบ่มักกะถัดไป บ่มักกะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งรอบรุ่นเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครัวว่า สูตรของเพิ่นน่าสนใจมากค่ะพี่น้อง แนวทางของเพิ่นกันน้อยๆหนึ่งบ่หลาย แต่ว่าแม่ครัวสอบถามมาคักแล้วว่า คันเลขออกยามใดไปซื้อทองไว้เทื่อละสิบบาทพะนะ ป๊าด แม่ครัวก็เลยว่าเดี๋ยวมาแต่ไสเว้าสู่ฟังแหน่เป็นหยังแม่ครัวว่าจั่งซี้ อันยังบ่ทันฮอดมือมันน้องเอาตัววิ่งตัวแล่นไปก่อนเพิ่นน่ะว่า แต่ว่ามือจับคู่มันแม่ครัวสิได้นำเพิ่นบ่ แต่ว่าเพิ่นว่า ถ้านั่นเพิ่นก็จะบอก ถ้าบ่นั่นเพิ่นก็สิบ่บอกบ่เว้า เพราะว่าหยังเพิ่นก็ย้านมันดังพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดแม่ครัวสิได้นำเพิ่น เพิ่นว่าเอาตัววิ่งตัวแล่นใหญ่ไปก่อนก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ เอาแม่ครัวก็ได้ขอได้ตัววิ่งตัวแล่นของเพิ่น คือสองตัวมาตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคนหนองหานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าไปล่าง ถือว่าผิด อันนี้ของเพิ่นสายบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บนอย่างเดียว เป็นตัววิ่งตัวแล่น คือแม่ครัวเว้านี่ล่ะ คันผู้ใดมักวิ่งมักแล่นได้หาบเอา คันผู้ใดมักลอยนี่พี่น้อง เพราะว่าเลขแม่ครัวนี่ถ้าวิ่งบนก็คือเป็นบน ถ้าวิ่งล่างก็คือเป็นล่าง ไม่ว่าบนล่าง สิบ่ว่าเป็นบนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับผู้วิ่งผู้แล่นผู้ลอยนี่ หาบเอาเงิน คือแม่ครัวเว้านี่ล่ะ เอา คือจังของแม่ครัวนี่ล่ะ ว่างไปปักหลักสิบบนแม่นบ่ เข้ามาเก้างวด งวดที่สิบหลุดไปอยู่หลักหน่วย คำว่าวิ่งว่าลอยนี่ไปอยู่หลักได้ก็ได้ พี่น้อง คำว่าวิ่งว่าลอยนี่ไปไปอยู่หลักได้ก็ได้แม่นบ่ บัดที่นี่ นี่คือคือกันกับอ่ะของคนหนองหานนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งซะก่อนเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้มาตลอดบ่เลขแนวทางของเพิ่นนี่บ่หลุดบนเพิ่นว่า เอ้า ชนกันหลาย สูตรคือกันเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคนหนองหานเอาให้พี่น้องจับตามองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ครัวกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ซ้ำๆกันเห็นซ้ำๆกัน แต่ว่าผิดแต่ว่าแม่ครัวได้คุยกับเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณามักกะจัดบ่มักกะทัดไป ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทาง พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน เอาขอให้พี่น้องโชคดีกับวิ่งบนกับคนหนองหานเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอยติดตามช่องแม่ครัวเพียเฮาโชคดีได้จับคู่กับคนหนองหานเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอารอ มือวันที่สิบหก อ่ะพฤษภาคมเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ